เรื่องของวงการโทรคมนาคมบ้านเรากันมาดีกว่า มี สอง บริษัทนะคะที่เรานำมาอัปเดตข่าวล่าสุดการเริ่มต้นจาก เอ ไอ เอส กันก่อนนะคะ ล่าสุดทางสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ Standard and Poor's หรือว่า เอส แอนด์ พี จากฝั่งสหรัฐนะคะ เขาได้ปรับลดอันดับเครดิต หรือความน่าเชื่อถือของทาง เอ ไอ เอส ลงค่ะ จากเดิมให้ไว้ A ลบนะคะ ก็เป็น สาม บี บวก บี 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 บวกนะคะ เนื่องจากว่าภาระหนี้ของตัว เอ ไอ เอส นั้นจะเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองค่ะ โดย เอส แอนด์ พี ชี้ว่าหนี้ของ Advance นะคะจะปรับตัวเพิ่มขึ้นจากโครงสร้างเงินทุนที่อ่อนแอ หลังการระดมทุนเพื่อจ่ายค่าใบอนุญาต สี่จี เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งทาง Advance ได้ชนะการประมูลใบอนุญาตดังกล่าวด้วยราคา เจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท จากก่อนหน้านี้นะคะชนะการประมูลขึ้น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ ไปด้วยราคา สี่หมื่นเก้าร้อย ล้านบาท โดยต้องจ่ายค่าใบอนุญาตที่เหลือภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีการค้ำประกันจากธนาคารที่จะชดเชยมุมมองด้านลบด้วยสภาพคล่องของบริษัทนั่นเองค่ะ